สวัสดีค่ะสาวๆ คนเราเกิดมาพร้อมกับลักษณะเฉพาะตัวแตกต่างกันไป แต่ถ้าเป็นพวกเธอเหล่านี้ ใครเห็นเป็นต้องร้องเอ๊ะ เพราะพวกเธอมาพร้อมกับสารพัดความแปลก ทั้งอวัยวะใหญ่ ยาว และสาวเอเลี่ยนต่างดาว ที่คาดว่าทั่วโลกอาจจะมีแค่1 ในล้านคนด้วยซ้ำ แค่เริ่มต้นก็อยากเผือกแล้ว ที่เหลือจะ Amazing แค่ไหน ไปดูกันจ้า ฮันนาโรสดาวตัน ถึงกับต้องขยี้ตารัวๆเลยว่าตรงหน้าคือมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า ไม่ใช่จ้า เธอคนนี้คือฮันนาโรสดาวตัน ดีไซเนอร์ชื่อดัง ผู้อินจัดกับลุคเอเลี่ยนหลุดโลก หัวโล้น ไร้คิ้ว ดวงตาสีแปลกๆ พร้อมกับ costume สุดล้ำเหนือจินตนาการ ทั้งรองเท้าเหมือนอวัยวะงอกออกมา เครื่องประดับเหมือนเหล็กหนีบใบหน้า และเมคอัพสุดแปลกที่ไม่มีใครทำมาก่อน ไม่เพียงเท่านั้น เธอกับสตีเฟนลาดบาสคารัน คู่หูยังแต่งตัวสไตล์นี้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเหมือนคนทั่วไป ซึ่งแน่นอนว่าใครเห็นเป็นต้องหันมามอง ส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกกลัว ไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ทั้งคู่ก็ไม่แคร์ เพราะนี่มันคือตัวตนของเขาและเธอจริงๆ ว่าแต่ใครกล้าเลียนแบบสไตล์นี้ไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ ผมทรงแอฟโฟรไซส์ยักษ์ ลืมภาพผมทรงแอฟโฟรแบบทั่วไปได้เลย เมื่อเจอกับความใหญ่ไซส์หายากของเจ๊คนนี้ เพราะผมของนางทั้งดกหนาและฟูฟ่อง มองเผินๆแอบคล้ายพุ่มไม้เทศบาลเดินได้เลยค่ะคุณ ใหญ่มาก เผลอๆใหญ่กว่าตัวอีกมั้งนั่น งานนี้ไม่รู้ว่าเจ๊เขาใช้ชีวิตยังไง เดินข้ามถนนจะเห็นรถไหม เข้าห้างซื้อของผมจะไปเกี่ยวกับอะไรเข้าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ว่าทำเอาฮาหรือว่าเพราะความชอบส่วนตัว แต่ที่แน่ๆ มันกลายเป็นหนึ่งในมีมที่คนแชร์ต่อกันว่อนเน็ตไปแล้วจ้า ว่าแต่ใหญ่ขนาดนี้ ตอนสระผมต้องใช้แชมพูกับครีมนวดกี่แกลลอนเนี่ย เมซี่เคอร์ลิน สาวๆหลายคนคงอยากเกิดมาสูงยาวเข่าดีเหมือนนางแบบ แต่ถ้าเป็นเมซี่เคอร์ลิน สาวสวยจากเท็กซัส เธอไม่ต้องกังวลเลย เพราะเกิดมาพร้อมกับขาข้างขวายาว 134.3 เซนติเมตร ข้างซ้าย 135.5 เซนติเมตร ขณะที่ความสูงของตัวก็ปาเข้าไปแล้วกว่า 208 เซนติเมตร ทำลายสถิติของเอคาเทรินาลิซินานางแบบรัสเซียที่เคยมีขายาวที่สุดก่อนหน้านี้ไปได้อย่างสวยงาม ถึงจะแตกต่างจากคนอื่น แต่เธอก็ไม่คิดปิดบัง ยอมรับและอยู่กับมันให้ได้ แม้เวลาใส่เลกกิ้งหรือกางเกงขายาว จะต้องสั่งทำไซส์พิเศษ เพิ่มความยาวกว่าคนอื่นก็ตาม จะว่าไป ถ้าต้องแข่งกีฬาถ้าต้องใช้ความสูง แอดบอกได้คำเดียวว่ากินขาดค่ะ แอนเจลิกา โปโทเดียโคโนวา เพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้า แต่ถ้าจะให้เห็นปุ๊บสะพรึงปั๊บ ต้องยกให้บล็อกเกอร์สาวชาวรัสเซีย แอนเจลิกา โปโทเดียโคโนวา ผู้นำเทรนด์เขียนคิ้วหนาทะลุจักรวาลไปเลยจ้า ทั้งแปลก ทั้งฮา และหนามาก กินพื้นที่ตั้งแต่คิ้วไปจนถึงเกือบไรผม แถมยังดกดำเหมือนเอาสติกเกอร์มาแปะ เรียกได้ว่า1 ในล้านคนเลยมั้งคะ ที่กล้าเขียนใหญ่ไฟกระพริบขนาดนั้น พอไปลองถามแรงบันดาลใจ นางก็บอกว่าได้มาจากคิ้วของนกแองกรีเบิร์ดนั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่ได้นะคะ เพราะคิ้วนี้แหละทำให้เธอดังในโลกโซเชียล ถือเป็นจุดขายที่ไม่มีใครเลียนแบบเลยล่ะ หน้าผากเบเกิล แฟชั่นสัก เจาะ ระเบิดหูต่างๆ ชิดซ้าย เพราะตอนนี้มีเทรนด์ใหม่มาแรง อย่าง bagel head หรือหน้าผากบุ๋มเหมือนขนมเบเกิลที่ฮิตจริงจังในหมู่วัยรุ่นญี่ปุ่น หนึ่งในนั้นก็คือสาวน้อยคนนี้ ใช้วิธีฉีดสารเข้าไปจนปูด และบวมตามขนาดที่ต้องการ จากนั้นก็กดให้เป็นรอยบุ๋ม ซึ่งการทำครั้งหนึ่งก็ให้ผลนานประมาณ 16-24 ชั่วโมง ก่อนที่น้ำเกลือจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย และกลับสู่สภาพปกติ ทั้งนี้แพทย์และผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาเตือนว่าอันตรายไม่น้อย แถมยังทำให้ผิวหนังหย่อนคล้อยก่อนวัยอีกต่างหาก โอ้ย แค่คิดก็ไม่ work แล้ว ใครไหวไปก่อนเลย แอดขอ bye ก่อนละค่ะ หยวนเหอหลง อย่าให้ใบหน้าหวานๆของแพทย์สาวสุดสวยหยวนเหอหลงหลอกคุณได้ ถ้าเห็นเต็มตัวรับประกันความอึ้งถึงดาวอังคาร เพราะเธอคือชุนหลีแห่ง Street Fighter ในชีวิตจริง ทั้งตัวเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ ซิกแพคแน่นพอๆกับหนุ่มๆเลยละสิ เรียกได้ว่าเป็น1 ในล้านคนเลยมั้งที่ทำได้แบบนี้เนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากภาพของเธอถูกเผยแพร่ ก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับโลกโซเชียลไม่น้อย เนื่องจากเป็นไปได้ยากที่แพทย์จะมีร่างกายฟิตปั๋งอย่างกับนักกีฬา แต่นางก็บอกว่าด้วยสายงานที่ไม่ต้องทำเป็นกะ เลยมีเวลาว่างพอไปออกกำลังกายสัปดาห์ละ 5 วัน แถมยังประกวดเพาะกายได้ที่ 2 อีกต่างหาก สาวแกร่งของจริงเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ไฮยาน่าวิลเลียมส์ สาวๆไว้เล็บยาวที่สุดเท่าไหนกันคะ แต่คิดว่าคงไม่ยาวเท่ากับไฮยาน่าวิลเลียมส์แน่ๆ เพราะวัดรวมกันแล้วยาวกว่า 5.5 เมตร โดยใช้เวลาในการไว้เล็บยาวนานกว่า 20 ปี จึงไม่แปลกที่จะกลายเป็นหญิงสาวเล็บยาวที่สุดในโลก แน่นอนว่าการที่ไว้เล็บยาวเกินเหตุนั้นทำให้เธอใช้ชีวิตค่อนข้างลำบาก และไม่สามารถทำกิจกรรมบางอย่างได้ เช่นการล้างจาน การปูเตียง จนในที่สุดเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2021 ที่ผ่านมา ไฮยาน่าก็ตัดสินใจตัดออก ซึ่งส่วนที่ถูกตัดออกไปนั้นจะถูกเก็บรักษา และจะแสดงที่พิพิธภัณฑ์ในออร์แลนโดค่ะ ยอมใจจริงๆ ทนเก่งมาก แซมมี่วิลสัน ความเอวคอดนี้ไม่ใช่แค่เพิ่งมี แต่ฮิตกันมานานแล้ว ยกเว้นในกรณีของแซมมี่วิลสัน แม่เลี้ยงเดี่ยวจากจอร์เจีย ที่ไม่ได้เอวคอดเล็กธรรมดา วัดแล้วแค่ 21.5 นิ้วเท่านั้น แถมยังสามารถสวมคอเซ็ตขนาด 15 นิ้วได้สบาย แน่นอนว่าเล็กขนาดนี้ยังไม่พอใจ คุณแม่ลูกหนึ่งยังอยากลดลงไปอีก ให้ใส่คอเซ็ตขนาด 14 นิ้ว เพื่อหวังคว้าสถิติโลกให้ได้ ไม่แน่ใจเลยค่ะว่าถ้าเป็นแบบนั้น ตับไตไส้พุงของเธอจะไปอยู่ตรงไหนกันนะ เล็กเกิน จูลี่เฟลตัน ช่วงเวลาสำคัญที่สุดของผู้หญิงอย่างงานแต่งนั้น นอกจากชุดสวยแล้ว รองเท้าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้ได้ แต่พอเป็นกรณีของจูลี่เฟลตัน แทบจะหาไซส์ที่พอดีไม่ได้เลย เนื่องจากเท้าของเธอมันใหญ่มากๆ วัดความยาวได้ถึง 30.8 เซนติเมตร นั่นก็เพราะเธอมีการเจริญเติบโตมาตั้งแต่เกิด และต้องสวมรองเท้าขนาดใหญ่กว่าคนปกติอยู่ตลอด และล่าสุดก็ต้องใส่รองเท้าเบอร์ 48 ของผู้ชายเท่านั้น เนื่องจากไม่มีไซส์ แต่โชคดีที่บริษัทรองเท้าแห่งหนึ่งเสนอว่าจะผลิตรองเท้าไซส์พิเศษให้ วันสำคัญของเธอเลยราบรื่นและเต็มไปด้วยความสุขค่ะ ทิฟฟานี่เวเดคาย เคสหายากนี้ไม่ใช่แค่1ในล้านแล้ว แต่เป็น1ใน 50 ล้านคนทั่วโลก เพราะทิฟฟานี่เวเดคาย หญิงสาววัย 43 ปี เธอเกิดมาพร้อมกับภาวะโพจิเลีย ซึ่งเป็นภาวะหายาก และไม่มีทางรักษา หากเป็นแล้วจะส่งผลให้อายุของร่างกายเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติถึง 8 เท่า ตัวเล็ก น้ำหนักน้อย ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมร่วง และฟันผุ ปกติแล้วภาวะดังกล่าวจะพบในช่วงที่ยังเป็นเด็ก หรือในช่วง 2 ปีแรกที่เกิดมา และคนเหล่านั้นมักมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 12 ปี แต่เธอกลับสามารถอยู่รอดมาได้ ขณะที่พี่ชายซึ่งมีภาวะเดียวกัน ได้จากไปก่อนแล้วด้วยวัย 39 ปี แม้ว่าทิฟฟานี่จะมีร่างกายไม่เหมือนคนทั่วไป แต่เธอก็อยู่อย่างแฮปปี้ และมีความสุขกับทุกสิ่งในทุกๆวัน ฮันนา สต็อกกิ้ง สาวสวยสายฮาบนโลกโซเชียลอย่างฮันนา สต็อกกิ้ง ใครจะไปคิดว่าเธอก็มีความพิเศษชนิดที่ว่าแค่1ในล้านคนที่ทำได้กับเขาด้วย นั่นก็คือการกรอกตาดำจนสุดหางตาได้ แล้วไม่ใช่แค่ข้างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะเธอสามารถกรอกตาแต่ละข้างให้แยกออกจากกันได้อีก เช่นซ้ายไปซ้าย ขวาไปขวา แบบไม่มีการตัดต่อเลยสักนิด ไม่ธรรมดาเลยแม่ นอกจากสวยแล้วยังมีความสามารถเฉพาะตัวหายากอีก ยอมแล้วจริงๆค่ะ สาวหัวหลอดไฟ ความแปลกของสาวคนนี้ไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิด แต่สาเหตุมาจากน้ำยาย้อมผมค่ะ โดยตอนแรกเธอก็มีการทดสอบอาการแพ้ก่อนราว 30 นาที ทั้งๆที่ความจริงแล้วต้องเทสนาน 48 ชั่วโมง แต่พอลงมือย้อมเองเท่านั้นแหละ หนังศีรษะเริ่มคัน หน้าผากบวมเป่ง และลามไปถึงลิ้น พออาการหนักเข้าจึงถูกส่งโรงพยาบาลในวันต่อมา แพทย์กล่าวว่าศีรษะของเธอบวมมาก วัดได้ 63 เซนติเมตร ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปถึง 7 เซนติเมตร ถึงตอนนี้อาการของเธอจะปลอดภัยแล้ว แต่ยังไงก็อย่าลืมระวังตัวกันด้วยนะคะ แอดมินเป็นห่วงค่ะ เจซ่าแกลลี่ ความแปลกที่แตกต่างของนางแบบสาวเจซ่าเกรย์บอกเลยว่าไม่ใช่ใครก็มีได้ แต่มันเป็นภาวะหายากที่เรียกว่า lamellar ichthyosis หรือที่เรียกว่าภาวะหนังเกล็ดปลา โดยร่างกายจะผลัดเซลล์ผิวทุกๆ 2 สัปดาห์ ทำให้ผิวหนังมีลักษณะเหมือนตกสะเก็ดตลอดเวลา แต่ถึงสภาพผิวจะแตกต่างจากคนอื่น เธอก็ใช้ความพิเศษ มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ผลักดันเข้าสู่วงการนางแบบ มีงานถ่ายแบบและโฆษณาเข้ามามากมาย โดยเฉพาะการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำนี่แหละปังสุด เพราะมันเผยให้เห็นถึงความแลของตัวเองยังไงล่ะ ปังไม่ไหวแล้วว่าไหมคะ เอลิซาเบธ ไทเลอร์ อีกหนึ่งความสวยสะกดที่สาวๆต้องกรีดร้อง เพราะบล็อกเกอร์สาวผิวเข้มเอลิซาเบธ ไทเลอร์ นางมาพร้อมกับดวงตาสองสี แต่ละข้างมีทั้งฟ้าและน้ำตาลเข้ม โดยจุดสีเข้มถูกจัดวางในตำแหน่งบนดวงตาต่างกัน ขณะที่ลูกชายของเธอนั้นแปลกกว่า เนื่องจากข้างหนึ่งเป็นสีฟ้า ขณะที่อีกข้างเป็นสีออกน้ำเงินและน้ำตาลเข้ม ในลักษณะหมุนวนเหมือนผสมกันเป็นหนึ่งเดียว จากภาวะ heterochromia iridum ที่หายาก เผลอๆ1ในล้านคนอาจจะเจอได้แค่คนเดียวเลยด้วยซ้ำ แต่ที่น่าแปลกไปกว่าคือ เจ้าตัวเล่าว่าไม่ใช่แค่เธอและลูกชายเท่านั้น คุณพ่อของเธอก็มีภาวะนี้เช่นกัน เรียกว่าถ่ายทอดความสวยจากรุ่นสู่รุ่นกันเลยสินะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy TopSibBox ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย